สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นรวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็อาจจะดูเก่าไปนิดนึงสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมว่าก็ยังเป็นมือถือที่น่าใช้งาน แล้วในปัจจุบันก็มีการลดราคาลงมาเยอะด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องของเขาอยู่ในซีลพลาสติกเป็นอย่างดีสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับ มือถือเครื่องนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ ช่วงนี้ Lazada มีแคมเปญพิเศษลดราคาในวันที่ 12 ถึง 14 ธันวาคมนี้นะครับ ก็จะเป็นแคมเปญใหญ่ส่งท้ายปีนะครับสำหรับ Lazada 12 12 มีส่วนลดต่างๆ มากมายนะครับ ลดสูงสุดถึง 90%แล้วก็ยังมีโบนัสหลายต่อลด 40 บาททุก 500 บาทนะครับ ที่น่าสนใจที่สุดก็น่าจะเป็นคูปองส่วนลดที่ลดสูงสุดถึง 2,000 บาท ส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีคูปองส่วนลดจากร้านค้าต่างๆ ให้สูงสุดถึง 1,212 บาท ส่วนลดจาก partner ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นแคมเปญใหญ่ของทาง Lazada ส่งท้ายปีนี้นะครับสำหรับ Lazada 12 12 ปล่อยใจแล้วไปช็อปกันนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนก็อย่าลืมไปโหลดแอป Lazada มาแล้วก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ส่วน Samsung Galaxy A52s 5G เครื่องนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าสั่งซื้อมาจาก Lazada ในราคาพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูการแกะกล่องรีวิวกันนะครับ มาดูว่าตัวเครื่องสวยไหม การใช้งานต่างๆ เป็นอย่างไรนะครับ ถ้าท่านชอบเดี๋ยวผมมีร้านราคาพิเศษมาให้ได้สั่งซื้อกัน เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับ ก็จะเจอตัวเครื่องวางอยู่ที่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G นี่นะครับ สีที่ผมสั่งมาก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์มีความสวยงามนะครับ ถ้าดูจากรูปร่างหน้าตาหรือว่าดูจากหลายอย่างนะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนกันกับรุ่นใหม่กับตัว Samsung Galaxy A53 5G นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็มีราคาพิเศษมาให้ได้สั่งซื้อเช่นเดียวกันนี่นะครับ อุปกรณ์ของเขามีหัวชาร์จนะครับ ก็จะเป็นหัวชาร์จเร็วแบบ Adaptive Fast Charging นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับหัวชาร์จของเขา นอกจากหัวชาร์จก็จะมีสายชาร์จนะครับ เป็นพอร์ตแบบ USB Type C ฝั่งหนึ่งจะเป็น Type A นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Type C ส่วนนี้เป็นคู่มือในการใช้งานของเขานะครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษรวมไปถึงมีเข็มจิ้มซิมมาให้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นเคสใสนะครับที่มีมาให้ภายในกล่อง โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งยากในการหาซื้อเคสมาใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่มีก็คือหูฟังไม่มีแถมมาให้นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่มีมาให้ภายในกล่อง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G เครื่องนี้สีเขียวมิ้นท์นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนี่นะครับเป็นด้านหลังของเขาเมื่อเราแกะซีลพลาสติกออกแล้วนะครับมาดูรายละเอียดโดยรอบของตัวเครื่องกันเลยนะครับด้านล่างมีลำโพงอยู่ฝั่งขวา ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของรูเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลมาให้ด้วย ฝั่งนี้ไม่มีปุ่มอะไรนะครับส่วนด้านบนของตัวเครื่องก็จะมีที่ใส่ซิมการ์ดนะครับแล้วก็ฝั่งนี้มีปุ่มเพิ่มลดเสียงรวมไปถึงปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับก็จะอยู่ฝั่งเดียวกัน นี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเขานะครับขอบเป็นสีเงินเงินเงาเงานะครับเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆ ส่วนด้านหลังนะครับ Samsung Galaxy A52s 5G ให้กล้องมา 4 ตัวนะครับมาพร้อมกับแฟลช LED ดูไล่ลงมาก็จะมีโลโก้ของ Samsung เขียนไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับนี่นะครับก็จะมีความสวยงามแล้วก็เรียบหรูประมาณนี้เลยสำหรับสีเขียวมิ้นท์กล้องก็ไม่ได้นูนออกมามากมายอะไรนะครับถ้าใส่เคสเข้าไปก็เรียกได้ว่าพอดีอย่างแน่นอน สวยงามนะครับรุ่นนี้น่าจะมีให้เลือกประมาณ 3-4 สี ยังไงถ้าท่านสนใจเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้ได้สั่งซื้อกัน เรามาลองเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับในระหว่างที่รอเปิดเครื่องผมขอบอกสเปคนิดนึงนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A52s รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับจอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 4 ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักให้มาถึง 64 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ 32 ล้านพิกเซลนะครับชิปการประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon 778G Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz หน่วยความจำนะครับให้แรมมา 8 ROM 128 GB นะครับแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมรองรับการชาร์จไวได้ถึง 25 วัตต์ รุ่นนี้มีการเปิดตัวเมื่อปีที่ผ่านมานะครับในช่วงประมาณเดือนกันยายนสำหรับสีมี 4 สีนะครับสีม่วงสีขาว สีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีดำนะครับชอบสีไหนเลือกซื้อกันได้เลย นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของสเปคโดยรวมของเขาขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์siamphone.com ด้วยนะครับกลับมาดูกันต่อที่ Samsung Galaxy A52s เครื่องนี้ของเรานะครับตอนนี้ก็เปิดเครื่องแล้วก็ตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับพร้อมสำหรับการใช้งานสำหรับหน้าจอก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ feeling ของการ touch screen ทำได้ดีมากๆ มีความลื่นไหลแล้วก็ไปกับนิ้วได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนี้กันนะครับ Galaxy A52s 5G นี่เป็นข้อมูลซอฟต์แวร์ของเขานะครับเวอร์ชัน One UI เป็น 3.1 เวอร์ชัน Android เป็น 11 ในเรื่องของกล้องก็มีโหมดต่างๆ มาให้เล่นเยอะเหมือนกันนะครับมีโหมดรูปถ่ายที่สามารถซูมเข้าซูมออกได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับรวมไปถึง โหมดวิดีโอที่ถ่ายความละเอียดได้สูงสุดถึง 4K เลยนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอของรุ่นนี้นี่นะครับเราอยากจะได้เป็นแบบไหนก็เข้าไปปรับแต่งที่การตั้งค่าได้เลยนะครับส่วนโหมดอื่นๆนะครับก็จะมีโหมดถ่ายรูปแบบโปรนะครับโหมดพาโนรามาการถ่ายภาพอาหารถ่ายภาพกลางคืน Portrait Mode นะครับมีมาให้ทั้งหมดซึ่งรายละเอียดของกล้องก็ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวยังไงผมมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่ก็จะเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายออกมาได้นะครับเมื่อซูมก็มีความคมชัดนะครับซึ่งในเรื่องของกล้องก็ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับกล้องของ Samsung ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังหรือว่ากล้องหน้านะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ส่วนการเล่นวิดีโอนะครับนี่เลยนะครับมีตัวอย่างวิดีโอมาให้ดูเป็นวิดีโอ 4K นะครับภาพที่ได้มีความสว่างแล้วก็สดใสมากๆนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อไปดูหนังดู Netflix นะครับดู YouTube ขนาดหน้าจอที่ใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็จอสวยด้วยบอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนซึ่งเมื่อเทียบกับราคาแล้วก็ต้องบอกเลยว่าน่าซื้อมากๆนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G เครื่องนี้โอเคนะครับนี่เป็นการแกะกล่องรีวิวให้ได้ดูกันนะครับมือถือน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้งานนะครับโดยเฉพาะอยากจะเปลี่ยนมือถือใหม่นะครับดูรีวิวมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะซื้อเป็นรุ่นนี้ไม่ได้มองว่าเก่าจนเกินไปนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G ก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับว่าน่าซื้อแค่ไหนซึ่งราคาที่ผมจะนำมาให้ดูกันก็จะเป็นราคาจากทางด้าน Lazada นะครับซึ่งเขาก็จะมีแคมเปญอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปนะครับสำหรับแคมเปญ Lazada 12 12 ปล่อยใจแล้วไปช็อปกันนะครับลดราคาวันที่ 12 ถึง 14 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับสินค้าหลายอย่างรวมไปถึงมือถือเรียกได้ว่าลดราคาให้เยอะมากๆนะครับเราไปเก็บคูปองมาใช้เป็นส่วนลดเพิ่มเติมได้ไปดูราคากันที่ร้านแรกนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G รุ่นนี้ RAM 8 ROM 128 GB นะครับเครื่องใหม่มือหนึ่งก็คือเป็นเครื่องศูนย์ไทยมีประกันให้นะครับจากราคาปกติ 13,990 บาทลดราคาเหลือ 11,280 บาทนะครับถ้าเราใช้คูปองส่วนลดก็จะเหลือประมาณ 10,000 บาทเท่านั้นมีให้เลือก3สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน7วันแล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสำหรับร้านนี้เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับส่วนร้านที่2สำหรับ Samsung Galaxy A52s 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB เครื่องมือ 1 ประกันศูนย์นะครับยังไม่แกะซีลแล้วก็ยังสามารถออกใบกำกับภาษีได้จากราคาปกติ 13,999 บาทลดราคาเหลือ 11,900 บาทนะครับมีให้เลือก3สีสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน7วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้1ปีนะครับนี่เป็น2ร้านที่ผมเลือกมาให้ท่านได้ซื้อกันนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้แต่ว่าถ้าท่านอยากจะซื้อเป็นรุ่นใหม่นะครับ Samsung Galaxy A53 5G ตอนนี้ลดราคาเยอะมากๆนะครับซึ่งร้านนี้ก็ขายผ่านทาง LazMall ก็คือขายโดย Lazada เองนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A53 5G RAM 8 ROM 128 GB สั่งซื้อวันนี้นะครับซื้อได้ที่ราคา 11,250 บาท ก็คือจะถูกกว่าทางด้าน A52s 5G ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าอยากจะได้เป็นรุ่นใหม่ก็สั่งซื้อที่ร้านนี้ได้ แล้วในวันที่ 12 เดือน 12 นี้ราคาจะถูกลงไปอีกนะครับ อาจจะเหลือประมาณ 1,200 บาทเท่านั้น ลดราคา 12 ถึง 14 ธันวาคมนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนผ่อนได้ 10 เดือนเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 1,125 บาทต่อเดือน มีให้เลือก 3 สี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A53 5G ถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่องรีวิวสำหรับมือถือน่าใช้นะครับ Samsung Galaxy A52s 5G วันนี้นำตัวเครื่องมาแกะกล่องให้ได้ดูกันนะครับ รวมไปถึงมีราคาพิเศษจากทางด้าน Lazada ถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ